เอาละโว้ยสีจะตึกอัดเข้ามาอัดเข้ามาอย่างสูสีสูสีกับเรือกำมะละสันจากกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ยังไม่ยอมหนียังไม่ยอมไม่หนีกาฬสินธุ์ยังกอดคอกอดคอสีอยู่กอดคอสีอยู่แล้วสี จะไหวหรือไม่ไหว
ว่าแล้วไหวไม่ไหวไม่รู้ในเมื่อไอ้หนุ่มหน้ามนต์จากสตึกอยู่ที่ว่าเที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำแดงจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ไหนเมื่อกาฬสินธุ์นาวาเรือกรมราใสครับอยู่ที่ว่าเที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปใครมีใครอยู่ใครหมดใครไป
โอ้ใครมีใครอยู่ใครหมดใครไปแล้วถึงที่จะก่อร่องน้ำแดงจากเจ้าบุรีรัมย์โขกับกาฬสินธุ์นาวาจากจังหวัดกาฬสินธุ์บีกันมาเต็มที่แล้วเอาละเว้ยร่องน้ำแดงสีเอ๋ยสีก็สีเอ๋ยสีอะไรพี่กาฬสินธุ์นาวาเข้ามาเต็มที่แล้
เอาละกาฬสินธุ์นาวาจะแซงมาใจต่อสีจะไปของท่านนายกจิ๋มหรือว่าท่านนายกจิ๋มจะลุยแบบนี้สีจะตึกก็พายไอ้แบบสบายสบายกาฬสินธุ์ว่ายังไงกาฬสินธุ์ว่ายังไงไอ้ตัวน้อยจากกาฬสินธุ์ก็พายขอไปแล้วปล่อยให้สีจะตึกหนี
ว
เข้าเส้นชัย
The winner is ศรีสตึก from Red Zone. 这轮的获胜者是ศรีสตึก
ครับเรือที่ชนะคือสีสตึกครับร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับสีสตึกเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
พญาสารวัตรพญาสารวัตรสิงห์ลีโอสนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดบุญรอดลีโอบุญรอดลีโอเปิดเต็มที่มาเปิดเต็มที่มาไล่ตามมาของกรกฎกรกฎว่าไงกรกฎว่าไงกรกฎบอกว่าไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะสู้ไม่อยากจะเห็นไม่อยากอะไรขอพายอย่างเดียวขอพายอย่างเดียวรู้ว่าเจอกับชาละวันแต่กรกฎดีใจที่ได้เจอเรือดังๆที่ได้เจอเรือดังๆอย่างชาละวันเอาแล้วกรกฎเปิดเต็มที่เปิดเต็มที่เพชรจีจ้ามาแล้วจ้า
ว่าแล้วผ่านมา200 เมตรแรกดูที่ว่าลองน้ำแดงลองน้ำแดงจะตามทันหรือไม่ทันในเมื่อพญาชาละวันของท่านกำนันบุญมีแก้วกระพลบอกว่าเที่ยวนี้จะหนีให้รอดปลอดภัยหรือไม่ไหนเมื่อลองน้ำแดงกรกฎไล่ตะคุบมาแล้ว
อ๋อ กรกฎร่องน้ำแดงไล่จะคุบเข้ามาแล้วพญาชาละวันสิงห์ลีโอพญาวันสิงห์ลีโอเริ่มขยับตัวหนีจีเกียร์หนีแล้วกรกฎนาวาเพชรจีจ้าวิ่งมาแล้ว
มาแล้วกรกฎเอาหวานนั้นขอปัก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 ขอเบาๆผิวเผือกก็จะตาเอาละว่าชาละวันชาละวันท่านนายกบุญมีว่ายังไงก็ขอเหมือนกันต่างคนต่างขอแล้วว่าชาละวันหนีไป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 เข้าเส้นชัย
The winner is พญาชาละวันสิงห์ลีโอ1 from Blue Zone. 这轮的获胜者是พญาชาละวันสิงห์ลีโอ1
ครับพญาชาละวันสิงห์โยหนึ่งร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
มาเลย
โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหนูเรือปากใต้ลำเดียวลำเดียวเรือลำเดียวครับเทพราชันครับเทพราชันจากนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชเปิดแล้วโอ้ลุ้นเปิดเต็มที่ผมก็เลยเจอกับเทพมันเดินไป 88ไม่ยอมครับสิงห์88ไม่ยอมแล้วแน่นอนสิงห์88ปุ้ยมาดาทองปุ้ยมาดาทองเปิดกันดิเปิดกันดิแล้วน้องสองก็ไปน้องก็ไปอยู่ในเรือก็ไม่ธรรมดาเว้ย
ว่าไปธรรมดาธรรมดาธรรมดาจริงก็ไม่ได้นาที นอนสิงไปพยักซ้ายไม่มีวันตายทางชนิดเทพหัวไว้บอกว่าถูกกับนายกกระดกคอเด็กเด็กโชในนามว่าหลายกน้อยรองน้ำเสียงมันรองน้ำเสียงมันในนามเทพราชันครับเทพราชันอธิบายแล้วถึงได้ไหมบอกด้วยเทพราชันเริ่มก่อนแล้วรองน้ำเสียงไปรองน้ำเสียงไปราชันดับจ้า
ว่าแล้วดูที่ว่า200 เมตรสุดท้ายใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพ่อแม่หมาอะไรไปก็พยายามใจเมื่อได้เมื่อรอบหนาวเมื่อเริ่มจะชิงหนีเริ่มจะชิงหนีแต่จะหนีได้รอดปลอดภัยไหม
ปลอดภัยหรือไม่หมดแล้วน้องรุ่นโคตรรุ่นโคตรคุยกับว่าการคนมากันว่าราชันไปไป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 ราชันไป
หัวใจจะวายแล้วเว้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รอแป๊บ
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับภูมิใจขอเสียงหน่อยครับพี่
โอ้ยใจเย็นๆหมุนน้ำเงินใจเย็นๆรอแสงไฟ
พี่น้องเริ่มมาวิ่งกันไป
โอ้ย ลิเกไม่อยู่แล้ว
Blue Zone 这里的获胜者是เทพราชันดำ
ทางกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพราชันดำเป็นเรือชนะเทพราชันดำเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับจับตาดูร่องน้ำน้ำเงินครับในนามของเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองแห่งผู้รู้จักการแห่งช่วยพระราชทานมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจากวัดเจ้าหลวงเปิดไปผาแล้วเจิดไปผาแล้วคุณจะมาวันคุณจะมาวันของบิ๊กแจ๊สบิ๊กแจ๊สบอกว่าบิ๊กแจ๊สบอกว่าอะไรยังไงมึงไปให้กันตีเอ้ยตีเอ้ยไปให้กันอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปยอมอย่าไปท้อตีว่าไงตีว่าไงเป็นคำตอบสุดท้ายหรือไม่
คำตอบสุดท้ายไม่ตีใช้เม็ดบวกนะครับมาถ่ายไว้ขายกบิ๊กแจ๊สครับบิ๊กแจ๊สดูเราน้ำสีแดงในนามคุณจุดกำมันแต่เจ้าแม่มาดูน้องแต่ด้วยพระราชทานบาทบาทบอกว่าไม่ยอมไม่ย่อไม่ขอไม่แท้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างยับต่างคนต่างมันว่าแล้วคุณจุดกำมันคุณจุดกำมันแสงด้วยว่าน้ำสีแดงหายแรงแสงสีนะจ้า
ว่าแล้วศึกราจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาความชลบุรีจะไล่บทไล่ที่ไล่ขยี้ขุนศึกรามันได้ไม่ได้ไหนก็ขุนศึกรามันขุนศึกรามันล่องน้ำแดงโดยบิ๊กแจ๊สบอกว่าเที่ยวนี้ลุยให้เต็มที่วิ่ง
เอาละลุยเต็มที่ขนาดไหนวะไอ้ผู้กองเราเสียงตาเสียงตาเสียงสีมาแล้วขุนศึกรามันของท่านบิ๊กแจ๊สหัวถ้าผลกระบวนวิ่งถูกมันใจมันหนี เข้าเส้นชัย
รอผลการตัดสินครับ
The winner is ขุนศึกรามัน from Red Zone 这轮的获胜者是ขุนศึกรามัน
ครับร่องน้ำแดงครับขุนศึกรามันเป็นเรือชนะขุนศึกรามันเป็นเรือชนะครับพี่น้อง